เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ nissan navara คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ nissan navara นะคะ ภูมิภายในรถอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อนะคะ ค่าการทำงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ จะสังเกตเห็นว่าตัวแผ่นหน้าแดงนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่สปีดสามนะคะ
เดี๋ยวต้องดูสายพานพี่นะ สายพานพี่ดีหรอถ้าอะไร
รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองศูนย์สองหนึ่งหกสาม นะคะ หรือ สองแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะคะ
บ้านนี่ผมไม่นั่งนะครับประเดี๋ยวนี้ผมไม่มีละแต่แต่ก่อนน่าจะห้าหกปีแล้วครับที่มันมันโดนมา ครับ ระหว่างยังที่ผมก็เปิดห้อง
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ nissan navara นะคะ ก็จะเห็นว่าตัว ยางตรงนี้นะคะ หายไปแล้วหนึ่งปุ่มนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวแผ่นหน้านะคะ ค่อนข้างเหลี่ยเลยนะคะ หรือว่าค่อนข้างติดนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของชุดคลัตช์นะคะ ที่ตัวหมุดนะคะ เริ่มเสมอกับตัวแผ่นหน้าแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวลูกปืนลูกรอกนะคะ ไม่มีเสียงดังนะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ nissan navara นะคะ คอมแอร์ของรถ nissan navara นะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ nissan navara นะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ค่ะ เซตอะไหล่ของรถ nissan navara นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นชุดคลัตช์นะคะ นี่ก็จะเป็นชุดคลัตช์ใหม่นะคะ ตัวปุ่มยางก็จะเต็มแบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นของเก่านะคะ ตัวปุ่มยางก็หายไปหนึ่งปุ่มนะคะ แล้วก็จะมีความถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกเติมน้ำมันคอมใหม่ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ รวมถึงตัวไดเออร์ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ ในส่วนของกรองแอร์เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่ของรถ nissan navara ค่ะ คอมแอร์ของรถ nissan navara นะคะ ตัวคอมแอร์จัดการล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วนะคะ จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมนะคะก็จะเป็นคอมคาโซนิกนะคะ น้ำมันที่ตรงตามสเปคก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมเก่านะคะ สีก็จะออกเหลือง แล้วก็มีฟองอากาศนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันคอมใหม่ก็จัดการผสม ยู วี ให้เรียบร้อยสีจะใสกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกรองแอร์กันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวกรองยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เป็นกรองตั้งแต่ติดรถมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ nissan navara คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ สามสิบ องศา ค่าการทำงานต่างๆนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูง ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาล้างทำความสะอาด เช็ครั่วไม่รั่วจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ เสียงการทำงานเงียบเป็นปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโล แล้วก็ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไรนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่ speed สาม อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ภายในรถนะคะก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์สองชิ้นนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองศูนย์สองหนึ่งหกสาม นะคะ หรือ สองแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ สภาพน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างดำนะคะ แสดงว่าฝุ่นค่อนข้างที่จะอุดตันเลยนะคะ ปิดฝาเติมทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ
ไม่มีใบคุยแต่ทำงานอยู่แถวนี้
กิฟครบทุกตัวนะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถ nissan navara นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นชุดคลัตช์นะคะ ที่ตัวปุ่มยางหายไปหนึ่งปุ่มนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นหน้าก็จะค่อนข้างติดกับมูเล่นะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องตั้งแต่ติดรถมานะคะ ทั้งหมดนี้ก็คืออะไหล่เก่าของรถ nissan navara ค่ะ